สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวไอตัวหมอนของหมอนเป่าลมนะครับของ naturehike นะครับ สั่งจาก Shopee มานะครับ ในราคาที่ สองร้อย กว่าบาท หมอนมีขนาด อ่าผมว่าน่าจะ เหมาะสำหรับ สาย biker นะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูว่ามีขนาดใหญ่แค่ไหน ตัวเนี้ยมันจะมีไอตัววาล์วเอ่อเป็น stop lock หรือว่าเขาเรียกว่า check valve นะครับ ที่มันกันลม เวลาเราเป่าลมเนี่ยลมก็จะไม่ออกมา มันจะกด เดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดูนะ ว่ามันใหญ่แค่ไหน อ่ะรีบกด กดปุ๊บ อ่าเสร็จปิด ผมเอ้ยเคยเอาไปใช้ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราใช้แต่แบบเนี้ย มันลื่นนะครับ เวลานอนเนี่ยมันลื่นอย่างเงี้ย มันไปอยู่ที่นอนมันลื่น ถ้าจะให้ดีนะครับ แต่ผม สักตัดไอ้นี่มา อ่า ปลอกหมอน ก็ใช้ปลอกหมอนช่วยมาหน่อย ถือว่านี่ ชุบ อ่า นิ่มเลย นอนสบายนะครับ แต่ผมแนะนำนะ อย่าไปซื้อไอ้พวกของถูกนะ ของถูกนี่ผมมีอยู่ใบหนึ่ง เดี๋ยวผมเอามาให้ดูของถูก ตัวนี้ราคาที่ประมาณสักสี่สิบบาท นี่ เป่าลมก็จะเป็นประมาณเนี้ย ชุบลม เทียบขนาดกันเลย ปั๊บปั๊บ ประมาณนี้ครับ อันเนี้ย นอน เวลาเรากิ้งข้างๆเนี่ย ตกหมอนแน่นอน มันไม่ มันไม่มีจุดเว้าอะไรให้เหมือนกับของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่มันจะมีจุดเว้าเลยช็อป เคยเอาไปลองมานอนครั้งหนึ่ง สบายมาก อ่ะ ลองซื้อมาใช้กันดูครับ สินค้าว่าสินค้าคุณภาพดี ราคาถูกด้วย โอเคครับ วันนี้มาแค่นี้แหละ naturehike Outdoor